สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการระบบประกันสุขภาพไทยที่คนไทยต้องรู้ครับ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องแรกก็คือ แนวคิดและหลักการของระบบประกันสุขภาพแห่งชาติกันครับ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์ผลครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนต้องสงสัยเลยว่าคำว่าระบบประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรครับ
ค่ะอาจารย์ คือไอ้จริงๆการมีระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยนะคะที่มั่นคงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นความสำคัญในการดำรงชีวิตของคนตลอดเลย ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเลยก็พยายามจะดูแลเรื่องสุขภาพประชาชน มันก็จะมีการเริ่มต้นดูแลอยู่หลายกลุ่มนะคะ
ครับผม
สิ่งแรกเลยที่เราพบเนี่ยก็คือการดูแลคนที่มีรายได้น้อยหรือยากจนนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัย สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เลยที่จะมีลักษณะของการที่ยกเว้นค่ารักษาพยาบาลให้ ถ้าผู้ให้การดูแลดูแล้วว่ามีดุลพินิจว่าเป็นคนยากจนนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะคะมันไปอีก สามสิบ ปีไม่มีพัฒนาการนะคะที่รัฐบาลเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่รัฐบาลจะประกาศการสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่น่าสนใจนะในในในของเราเนี่ยก็คือกลุ่มของข้าราชการค่ะ
ครับผม
ก็เริ่มมีพระราชกฤษฎีกาสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ ซึ่งดูแลเฉพาะกลุ่มของข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างของรัฐขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองกลุ่มแล้วนะคะ จะเหลืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของลูกจ้างหรือพนักงานของบริษัทเอกชนนะคะ ก็มีความต้องการที่จะดูแลในเริ่มต้นจากกองทุนเงินทดแทนนะคะขึ้นมา แล้วก็ใช้เวลาตรงนี้นะคะปรับปรุงไปเรื่อยๆเนี่ยอีก สามสิบ ปีต่อมาจนกลายเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมอะค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าประเทศไทยอะค่ะมีการดูแลคนแต่ละกลุ่มเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จากกลุ่มผู้มีรายได้น้อย จากกลุ่มของข้าราชการมาถึงกลุ่มที่เป็นบุคลากรในองค์กรเอกชน แต่ยังไม่พอนะคะ ก็จะมีการพบว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ ยังไม่ครอบคลุม ยังมีคนไทยอีกจำนวนมากที่ไม่สามารถจะเข้าถึงระบบหลักประกันสุขภาพได้ ในที่สุดนะคะ จึงเป็นที่มาของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งประกาศใช้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ซึ่งจะดูแลคนทั้งหมดเลยที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของกฎหมายที่ประกาศมาเลยค่ะ
และจริงๆผมอยากทราบว่าเป้าหมายหลักเลยอะครับของระบบประกันสุขภาพแห่งชาตินี่คือเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะดูแลคนที่เป็นคนไทยทุกคนเลยนะคะ คนไทยตอนนี้ก็ define ด้วยเลขประชาชน สิบสาม หลัก ซึ่ง ไม่ได้เป็นกลุ่มของคนที่อยู่ในพระราชบัญญัติประกันสังคมคือเป็นซึ่งเป็นลูกจ้างเอกชนที่ที่ดูแลนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของรัฐค่ะ
อืมครับและจริงๆแล้วก็คือเพื่อให้ทุกคนประชาชนชาวไทยเนี่ยมีความเป็นธรรมได้รับความเป็นธรรมทางด้านสุขภาพใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะแล้วก็ได้ได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างครอบคลุมทุกคนค่ะ
เรียกว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องล้มละลายจากการรักษาพยาบาลใช่ไหม
ค่ะการและใช้จ่ายพวกนี้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมได้รับคุณภาพและมีประสิทธิภาพเนี่ยทุกคนค่ะ
แต่หลายคนคงสงสัยเหมือนผมอาจารย์ครับ ระบบประกันสุขภาพแห่งชาติกับระบบประกันสังคมเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
ระบบประกันสังคมนะคะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติประกันสังคมซึ่งดูแล ในกลุ่มองค์กรเอกชนนะคะค่ะ
ครับ
แต่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยไม่ได้ดูว่าเขาทำงานอะไรแต่ว่าดูว่าเป็นคนไทยซึ่งไม่อยู่ในภายใต้ของความครอบคลุมของ พระราชบัญญัติประกันสังคมแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของรัฐ อันนี้รัฐจะเข้ามาดูแลหมดเลยค่ะ
แล้วเรื่องของสถานที่ที่เข้าไปใช้บริการรักษาล่ะครับครับ
เอ่อมันอยู่ภายใต้กฎหมายใช่ไหมคะเนื่องจากว่าในส่วนของพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยในกลุ่มนี้เองอะค่ะก็จะต้องเป็น ไปรักษาไปใช้บริการที่โรงพยาบาลคู่สัญญาหรือสถานบริการคู่สัญญา ซึ่งสามารถจะเปลี่ยนได้ปีละครั้งเหมือนกันค่ะทีนี้ที่ที่อาจารย์ถามถึงก็คือในส่วนกลุ่มของคนที่ใช้ภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับผม
อันนี้ก็ต้องไปใช้บริการที่ที่โรงพยาบาลที่เป็น ขึ้นคู่สัญญาเหมือนกันค่ะจะเรียกว่าคู่สัญญาไหมโรงพยาบาลที่เป็นสิทธิ์นะสิทธิ์ค่ะ
ครับผม ต้องเป็นโรงโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
เอ่อส่วนใหญ่แล้วของของนโยบายหลังๆเนี่ยค่ะมุ่งจะใช้บริการระดับปฐมภูมิเพราะฉะนั้นอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะไปใช้บริการได้ที่คลินิกเอกชนได้ด้วยค่ะมันมีการขยายอย่างครอบคลุมเพื่อให้ใกล้บ้านใกล้ใจมากขึ้นค่ะค่ะ
แล้วเรื่องของการรักษาพยาบาลหรือการใช้บริการเนี่ยต้องเรียกว่าเท่าเทียมกันทุกคนไหมครับอาจารย์
เท่าเทียมไหม เอ่อความเท่าเทียมนี่คือทุกคนมีสิทธิ์แล้วก็เมื่อต้องการใช้บริการนะคะหรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยก็สามารถจะไป จะไปใช้บริการได้ค่ะ
เฉพาะขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับอาจารย์
เอ่อไม่ค่ะไม่ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าตามการเจ็บป่วยได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพเพราะฉะนั้นมันจะมีระบบในการคัดกรองส่งเสริมแล้วก็ส่งต่อด้วยอะค่ะ
อืม อืม
จะพบว่ามันจะเป็นระบบหนังเครือข่ายค่ะของของสุขภาพซึ่งสามารถจะกรณีที่ต้องเป็นโรคซับซ้อนตรวจพบเนี่ยก็สามารถจะส่งต่อไปที่เครือข่ายได้ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติของประกันสังคมด้วยอะค่ะมันจะมีระบบของการส่งต่อ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ความเจ็บป่วยมันซับซ้อนขึ้นใช่ไหมคะโรคบางโรคที่เคย เคยรักษาธรรมดาเนี่ยอาจจะกรณีมีภาวะแทรกซ้อน มันจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่มันซับซ้อนขึ้นจากโรงพยาบาลระดับใหญ่ๆก็จะมีระบบส่งต่อค่ะ
อืม
เป็นเครือข่าย
โอ้จากอาจารย์เล่าให้ฟังนี่คือจริงๆแล้วผมว่าประชนประชาชนชาวไทยทุกคนนี่จำเป็นต้องรู้เลยนะครับแล้วก็ต้องศึกษาเรื่องของระบบประกันสุขภาพเป็นอย่างมาก
ค่ะการที่เราไม่ทราบว่าเรามีสิทธิ์อะไรเนี่ยทำให้เราเสียเสียเอ่อเสียสิทธิ์ที่จำเป็นไปมากนะคะมีคนจำนวนหนึ่งละเลย แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือบุคลากรด้านสุขภาพด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่าเวลาบุคลากรด้านสุขภาพเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดเลยที่จะต้องไปให้ความรู้เรื่องนี้กับประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าบุคลากรเนี่ยไม่รู้ลึกซึ้งหรือไม่ไม่เข้าถึงเข้าใจเนี่ยการให้ข้อมูลก็อาจจะทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ได้เหมือนกันค่ะค่ะ
ต้องขอขอบคุณครับรองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์ผลมากครับที่มาให้ความรู้กับเราครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในตอนแรกนี้เราก็ได้รู้เรื่องความเป็นมากันไปพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวในตอนหน้าครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องหลักการและแนวคิดของระบบประกันสุขภาพแห่งชาติกันครับ